แพนจะทำดวงแรนดอมนะคะ เขาจะกลับมาไหม แล้วถ้าเขากลับมา ด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะ ตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกน้อยใจกับการที่เขาหายไปแบบไม่บอกไม่กล่าว ใช่ไหม คุณนึกในใจตอนเวลามาเข้ามาแบบมีขั้นมีตอน จีบ พูดคุย ไม่หายไปในแบบที่เหมือนกับทุกวันเนี้ย นึกย้อนกลับแล้วทำไมตอนเวลาจะออกไปหรือไม่อยากที่จะไปต่อ บอกกันก็ได้ให้เข้าใจ เพราะทุกคนมีเหตุผล จะมายังมาได้แบบมีเหตุผล จะไปก็ต้องบอกกัน เพื่ออะไรอ่ะ คุณจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ทำใจว่าฉันไม่ต้องรอแล้วนะ แต่การหายไปแบบไม่บอกไม่กล่าวแบบเนี้ย มันทำให้คนรอทรมาน นั่นก็คือตัวคุณในช่วงเวลานี้ คุณต้องอาศัยความอดทนมากๆ อดทนต่อจิตใจ อดทนต่อความคิดถึง อดทนกับความไม่เข้าใจ ว่ามันคืออะไร ไอ้ครั้นจะไปก็กลัวว่าถ้าเขากลับมา แล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป คุณจะเป็นฝ่ายผิดหรือเปล่า ที่แอบใจร้อนไปก่อน แต่เขาเงียบหาย เสมือนตายจากเนี่ย มันคืออะไร ตัวเขาอะนะ เป็นคนที่รู้เรื่องราวเนี้ยได้ดี ว่าเขาเป็นคนสร้างความสับสนให้กับคุณเองที่ผ่านมา เขาตั้งใจที่จะมาพูดคุยกับคุณ ตั้งใจที่จะมาสานสัมพันธ์ เพราะด้วยคุณเป็นคนที่มีความน่ารัก เป็นคนที่จิตใจดี อืม แล้วเขาอ่ะก็มองด้วยว่าตัวเขาอ่ะ ในช่วงที่จังหวะชีวิตไม่ดีอ่ะ เจอคุณอ่ะ คุณก็คล้ายๆกับเป็นสิ่งที่เยียวยาเขา โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว อ้าว แล้วตอนนี้หายไป ไปด้วยเหตุอะไร หายไปมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ย บางครั้งอ่ะ เขาก็แอบซุกซน หรือเป็นคนที่ว่า ไม่ได้คบเพียงแค่คุณ แค่เพียงคนเดียว ก็มีการเจ้าชู้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้บ้าง แล้วการหายไปเนี้ย ถามว่าจะกลับมาไหม คิดว่ากลับ แต่การกลับมานั้นน่ะ ให้ดูดีๆ เพราะอะไร เพราะการกลับมาของเขาอาจจะพ่วงมาด้วยอีกหนึ่ง connection หรืออีกคนหนึ่ง ซึ่งยังมีการได้สานต่อกันอยู่นะ แล้วเขาจะเลือกใคร คิดว่าเขาน่าจะเลือกคุณ เพราะกับคนที่เขาไปสานสัมพันธ์นั้นด้วยมันไม่